วันนี้ขับรถจากบ้าน สามสิบ โลมาธัญบุรีคลองเจ็ดนะครับ มากินร้านข้าวมันไก่หน้าโจรที่เขาเลื่องลือในโซเชียลนะครับ ตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยเจ้าของร้านยังสับไม่หยุดเลยนะฮะ แล้วก็มาเช้าไก่เต็มตู้เลย วันนี้พอมีบุญนะครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยหมดไวมากนะครับ เปิด แปดโมงครึ่งบางที สิบเอ็ดโมงหมดแล้วนะฮะ การสั่งก็จะเป็นกระดาษให้จดแบบนี้นะครับ ผมสั่งไปตับนะครับ จานแรกมาวิงวิงเลยนะครับ เป็นข้าวเปล่าแล้วก็ไก่สับจานใหญ่นะครับดูความคอลลาเจนของไก่นะครับ บอกเลยว่าเด้งน่าทานมากนะครับ ชุดนี้ผมจัดคนเดียวนะครับ สิ่งแรกที่ผมงงนะครับ คือทำไมน้ำจิ้มเขาไม่มีพริกกับขิงให้เติมนะครับ แต่พอเราคนเข้าไปเนี่ยโอ้โห ข้นกักเลยถูกใจสายกินเผ็ดอย่างผมมากนะครับ ดูความน่ากินของมันสิครับ เอามาเริ่มที่จานแรกเลยนะครับ เราจะเทสตับก่อน เพราะว่าดูชุ่มฉ่ำสุดและจุยซี่น่าทานมากนะครับ ผมก็เลยปาดไปแบบเยอะๆเลย ทานเข้าไปนะครับ อื้อหือบอกเลยนะครับแทบละลาย โคตรพ่อโคตรแม่อร่อยนะครับ ประทับใจมาก ต่อไปมาไก่นะครับ ที่เป็นคอลลาเจนเด้งๆแยกชั้นแบบนี้นะครับ ใส่น้ำจิ้มไปแบบว่าไม่ต้องกลัวโซเดียมเลยนะครับ เพราะว่าไหนๆมาแล้ว มาร้านที่ดีขนาดนี้ไม่ต้องคุมอาหารแล้วนะครับ ไม่เปลืองปากแน่นอนใส่กับข้าวเข้าไปนะครับ บอกเลยนะครับว่ามันอร่อยแบบประทับใจมากจริงๆอ่ะ อยากจะยืนตบมือให้สักสิบห้านาที โคตรพ่อโคตรแม่อร่อยนะครับ ต่อไปนะครับ กินแยกชิ้นไปเลย เอ้ย ไม่รู้จะอธิบายยังไง อร่อยชิบหาย นอกจากนี้นะครับ ยังมีซีอิ๊วหวานแบบสูตรของเขานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ข้าวมันไก่หน้าโจรธัญบุรีคลองเจ็ด ลองขับมาทานกันดูนะครับ ผมว่าเป็นร้านข้าวมันไก่อร่อยอันดับต้นๆของประเทศได้เลย พูดได้เต็มปาก